อ่าตอนนี้กำลังสรรสร้างงานศิลป์ครับ อ่า อ่าผลไม้ศิลปะครับอืมศิลป์ยังไงครับ นี่หัวใจครับ เราบล็อกรูปหัวใจมาใส่ฝรั่ง ให้ฝรั่งเป็นรูปหัวใจนะครับ ก็เป็นฝรั่งหัวใจครับ ฝรั่งพันนี้ข้างในจะสีแดง พอเราผ่ามารูปก็จะสีแดง อ่า รูปหัวใจพอผ่ามาก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นสีแดงเหมือนใจนะครับ ก็จะเป็นฝรั่งหัวใจขนาดแท้ครับสรรสร้างงานศิลป์โดย น้องพีครับ นี่ครับ นี่ก็อีกหนึ่งใจครับอยู่ตรงนี้ อ่าต้นนี้หลายใจนะครับต้นนี้หลายใจ ฝรั่งมันก็จะเป็นรูปหัวใจ สวยงาม อ่าพอมันโตมาใหญ่มาเดี๋ยวเข้ามาอัปเดตมาดูกันนะครับ อยากจะใส่มันทุกลูกแต่บล็อกแพงเหลือเกิน ใส่เป็นตัวอย่างไปก่อน อีกหนึ่งใจครับอันนี้ใจน้อยครับ ได้บล็อกใจน้อยมาเดี๋ยวใส่ก่อนให้มันเป็นรูปหัวใจก่อนค่อยแกะบล็อกออก